นี่เจ้าไก่มึงตาย นี่นะเอาไม่โดน เฮ้ยจุ๊บ
深い夢の力胸に詰め込んだら確かなこと誰かがすぐ。
เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on นี่นะครับผมรถถังนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่เหมือนมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาดูกันดีกว่านะครับผม เดี๋ยวผมขอทำการสร้างโลกผมหนึ่งนะเอาโลกนี้เลยเอ้ยลืม อีกสักครู่หนึ่งลืม โอเคนะครับก็เราต้องใส่ resource pack ก่อนนะผม2ไฟล์เหมือนเดิมนะผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะผมใส่ไป World Tank ที่ Harbor Pack นะครับ add-on แล้วก็ resource pack ครับผมใส่ไปครับ จากนั้นก็รอ มัน generate เสร็จนะครับผม เรียบร้อยครับผมอย่าไปสนใจกับพวกนี้นะผมก็สร้างมั่วๆนะผมอย่าไปสนใจนะผมเฮ้ เละหมดเลยนะผมช่างมันโอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะผม ให้เราเอานี่ครับเจ้า witch นะผมมันคือเอามาแทนเจ้า witch นะครับผมก็คือแม่มดนั่นเองนะผม มาครับผมนี่ครับ ซึ่งอันนี้จะดูเหมือนกว่าไออันก่อนนะผมแต่ผมไม่ได้รีวิวอันก่อนนะผม ไม่ได้รู้อนาคตนะว่ามันจะมีเจ้ารถถังอันนี้สุดเหมือนมานะผมไม่รู้จริงๆนะ แต่มันก็มานะผมก็รีวิวไปนะผมไม่ได้รีวิวอันเก่าไปนะผม แล้วก็ตีด้วยนะผม เฮ้ยเราจะมานั่งกันนะผม กดไลค์ไปนี่ครับโอ้โห นี่เยี่ยมเลย ถ้าเรากดนี่ครับผมมันก็จะสามารถใส่ของได้นะผมถ้ากดตรงนี้ ใส่ไปผม สมมติผมใส่ของพวกนี้ไป ใส่เพชรไป64อันนะผมแล้วเราก็ลงมาดูที่ตัวเราผมมันก็ไม่มีนะผมมันก็จะไปอยู่ในตัวรถถังนะผม ถ้าเราถามว่าถ้าเรา พังรถถังเนี่ย ไอ้เจ้าเพชรนั้นมันจะ drop มาหรือเปล่านะผมต้องมาดูครับผม ผมไม่รู้มันจะออกมาหรือเปล่านะเดี๋ยวมันจะ ตายตามรถถังไปด้วยแล้วผมไม่ พังแบบพังตามรถถังไปด้วยหรือเปล่านะผม เจ้าเพชรที่เราเก็บไว้นะผม โอเค อ้าว เพชรไม่มาครับผมหายไปกับรถถังเลยครับผมเดี๋ยวผมจะลองเสกมาอีกรอบนึงครับว่ามันจะอยู่ในรถถังเหมือนเดิมหรือเปล่า อ้าวไม่อยู่ครับผมแสดงว่าถ้าเราบึ้มรถถังนะผมคือไปหมดเลยนะผมทั้งเพชรทั้งรถถังทั้งอะไรหมดเลยนะผม เรามาดูความสามารถมันดีกว่านะผมเราวางไหมครับกด ไลค์ไปครับผม ถ้าเรากดจริงๆมันต้องหาอุปกรณ์ ผมดูก่อนนะมันต้องใช้อุปกรณ์อะไร นี่ครับเจ้าเอกอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่คือระเบิดนะผม มันต้องใช้อะไรมาค้ำหรือเปล่าผมไม่รู้นะผม คือมันได้แค่ขับ อ๋อนี่ อ๋อถ้าเราถือไข่นะครับมันก็จะตีได้นะผม โอเค คือมันยิงไงอะ มันได้แค่เอาไข่ยิงเหรอ ถ้าเราถือไข่มันจะเดินตามนะผม นี่เลย ไข่ก็เหมือนกับเป็นระเบิดของเจ้า ตัวปืนใหญ่ด้านหน้านะผม คืออย่างอื่นมันไม่มีแล้วอะถ้าสังเกตดูนะผม ก็คือเราขึ้นไปนั่งแล้วก็ยิงนะผม ประมาณนั้นนะครับ คือถ้าผมรีวิวไม่ละเอียดต้องขออภัยด้วยนะผม เดี๋ยวผมลองดูก่อนดิ ถ้าถือ redstone มันจะเป็นยังไง ก็ไม่มีอะไรนะผม คือให้เราถือไข่แล้วก็ เหมือนกับเรายิงเอานะผม นี่ครับ เหมือนกับเรายิงประมาณนั้นนะผม โอเค ให้ถ้าอยากให้สมจริงก็แนะนำปรับเจ้าวิดีโอนี้ผม แล้วก็เปิด HGUI นะผม ก็ดู นี่โคตรเหมือนอะ เฮ้ยโคตรเหมือนอะ นี่เป็นไงล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยชน โดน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 ไอ้โดนรถอะไรโอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปกัน โอเค เดี๋ยวเรายิงลงล่าง อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะพังจะพังเอา จะหมูจะตายแน่ บื้อฮอฮอ ไก่ ไก่มึงไม่รอด เปี้ยง เป็นไงล่ะ มานี่ มานี่ เจ้าไก่ มึงตาย นี่เนี่ย เอ้า ไม่โดน เฮ้ย จุ๊บ เออ เอ้ย โดนตัวเองอ่ะ อุ้ย ไก่ เป็นไงล่ะ เฮ้ย รถถังจะพังแล้วเว้ย โอเค เราจะมาดูมุมมองอันนี้นะผม Third person back นะผม อันนี้ไม่เจ๋ง Third person back ครับผม ไป แหม เป็นไงล่ะ เจ๋งมากครับผม สำหรับ add on นี้นะผม ไม่คิดว่ามันจะดูเจ๋งขนาดนี้นะผม แต่ถ้าปรับเป็น Hit GUI ที่ผมบอกไปแกมันดีสุดแล้วนะผม โอเค เป็นว่าคลิปนี้มีประมาณแค่นี้นะผม สำหรับใครชอบคลิปนี้ครับ ฝากไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ขอสัก10ไลค์เหมือนเดิมนะผม อย่าลืมกระทืบไลค์นะผม กระทืบไลค์นะ ประมาณสัก ขอสัก50ไลค์นะผม 10ไลค์ก็ดี 50ไลค์ก็ดีเข้าไปใหญ่นะผม โอเค เอาให้ทะลุ50ไลค์เลยนะผม อย่าลืมครับกระทืบไลค์นะผม โอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เย้
และอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ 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 เนี่ย ตรงนี้ กด กด